วันนี้ก็จะมาอธิบายโค้ดการแสดงผลของจอ OLED นะคะ ก็เราก็จะบรรทัดแรกเราก็จะ import machine เพื่อควบคุมฮาร์ดแวร์ค่ะ แล้วก็ import SSD 1306 เพื่อเรียกใช้ฟังก์ชันสำหรับการควบคุมจอ OLED ค่ะ แล้วก็ import time เพื่อควบคุมเวลาค่ะ แล้วก็จะกำหนดให้ขา GPIO 22 เป็น SCL ค่ะ แล้วก็ขา GPIO 21 เป็น SDA ค่ะสำหรับการสื่อสารกับจอ OLED ค่ะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะตั้งค่าขนาดหน้าจอเป็น 128 คูณ 32 พิกเซลค่ะ แล้วก็สร้างตัวแปรเพื่อใช้งานหน้าจอด้วยการเชื่อมต่อ I2C ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ แล้วก็จะทำการเคลียร์หน้าจอให้แสดงคำว่า KLS ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วก็สั่งให้แสดงผลจริงบนหน้าจอค่ะ แล้วก็ทำการหน่วงเวลาไว้ที่ 2 วินาทีค่ะ แล้วก็หยุดการทำงานของโปรแกรมชั่วคราว 2 วินาที เพื่อให้ผู้ใช้เห็นคำว่า KLS บนหน้าจอค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เคลียร์หน้าจออีกครั้งนะคะ แสดงคำว่า mean ที่ตำแหน่งบรรทัดที่ 2 แล้วก็แสดงคำว่า both ที่ตำแหน่งบรรทัดที่ 3 ค่ะ แล้วก็ทำการแสดงข้อความบนหน้าจอค่ะ แล้วก็มาดูกระบวนการทำงานเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายโค้ดของจอ OLED นะคะ ที่รับค่ามาจาก Potentiometer ค่ะ ก็แล้วก็จะใช้ขา GPIO 22 เป็น SCL นะคะ แล้วก็ขา GPIO 21 เป็น SDA สำหรับ I2C ค่ะ แล้วก็ใช้ขา GPIO 35 สำหรับอ่านค่าสัญญาณอนาล็อกจาก Potentiometer ค่ะ แล้วก็จะทำการตั้งค่าขนาดหน้าจอ OLED ที่มีขนาด 128 คูณ 32 พิกเซลค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเราก็จะทำการให้มันอ่านค่าอนาล็อกที่ 0 ถึง 4095 ค่ะ แล้วก็ทำการแปลงค่าให้อยู่ในช่วง 0 ถึง 255 ค่ะ แล้วก็ทำการล้างหน้าจอก่อนพิมพ์ข้อมูลใหม่นะคะ แล้วก็แสดงข้อความ analog value นะคะ แล้วก็แสดงค่าจริงที่อ่านได้ค่ะ แล้วก็แสดงคำว่า knob นะคะ แล้วก็แสดงค่าที่แปลงแล้ว แล้วก็อัปเดตหน้าจอ OLED ค่ะ แล้วก็ทำการหน่วงเวลาที่ 0.1 วินาทีค่ะ แล้วก็จะมาดูการทำงานเลยนะคะ ค่ะ ที่หน้าจอเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหมุน potentiometer ค่ะ ค่าก็จะเพิ่ม แล้วก็ลดค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ